เพราะการมีสุขภาพดีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด รับฟังสารพันเรื่องราวเคล็ดไม่ลับกับการดูแลตนเองง่ายๆ ได้ในรายการ HealthyTime ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime มาพบกับคุณผู้ฟังทุกท่านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ HealthyTime นะคะ รายการที่รวบรวมเรื่องราวเคล็ดไม่ลับในการดูแลสุขภาพแบบง่ายๆ เราเจอกันนะคะทุกวันพฤหัสบดีนะคะ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะอาทิตยาปกทานังรับหน้าที่ดำเนินรายการ และก็แน่นอนนะคะในช่วงเช้าๆแบบนี้ วันนี้เรามีข่าวสารที่เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ ซึ่งก็ต้องเรียกว่าเริ่มต้นนะในวันนี้กับสาระประโยชน์ที่น่าจะเป็นโรคนะเป็นอาการของโรคที่อยู่ใกล้ตัวเรามากขึ้น แล้วก็เราก็จะได้ยินคำนี้มากขึ้นนะคะ นั่นคือโรคไหลตายนะคะบางคนเนี่ยได้ยินโอ้โหก็คือลักษณะของการนอนหลับนะก็คือการเสียชีวิตขณะนอนหลับนั่นเองนะคะเพราะว่าล่าสุดค่ะผู้ฟังคะทางด้านของแพทย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะได้มีการออกมาเปิดเผยว่าคนไทยนั้นเสี่ยงเป็นโรคไหลตายค่ะสูงโดยเฉพาะในผู้ชายนะคะเสี่ยงจะเป็นมากกว่าผู้หญิงค่ะแนะสังเกตอาการเสี่ยงนะคะแล้วก็ตรวจวินิจฉัยเพื่อรักษาปรับพฤติกรรมลดโอกาสการเสียชีวิตค่ะ ข้อมูลนี้นะคะขอบคุณด้วยจาก The Reporters ค่ะศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชัยคงพัฒนโยธินคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพูดถึงโรคไหลตายนะคะซึ่งพบมากในประชากรประชากรชายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะส่วนของประเทศไทยเองผู้ฟังคะพบอัตราผู้เป็นโรคนี้เนี่ยมากที่สุดที่ภาคอีสานและภาคเหนือค่ะมักจะเกิดกับชายหนุ่มร่างกายปกติแข็งแรงโดยจะหลับและละเมอก่อนเสียชีวิตนำมาสู่ความสำคัญในการวินิจฉัยโรคไหลตายนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ได้มีคณะทำงานวิจัยไทย บี อาร์ เอส เกี่ยวกับ บรูกาดาซินโดรมนะคะโดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเองเป็นแกนหลักในการทำวิจัยภายใต้ความร่วมมือระหว่าง สิบห้า สถาบันในประเทศไทยค่ะ คุณหมอพูดถึงโรคไหลตายนะคะก็คือการเสียชีวิตขณะนอนหลับนะคะซึ่งเกิดจากภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะรุนแรงจนทำให้เสียชีวิตมักแสดงอาการในเวลากลางคืนค่ะก็คือการหายใจเฮือกนะคะที่เกิดขึ้นภายหลังหัวใจเต้นผิดจังหวะและไม่มีเลือดไปเลี้ยงสมองค่ะคนไข้จะมีอาการกระสับกระส่ายเกร็งเหมือนเป็นลมในขณะนอนเมื่อตื่นขึ้นมานะคะจะมีอาการเบลอๆบางคนอาจจะเป็นลมในตอนกลางวันและก็มักจะเป็นลมตอนที่ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรหนักค่ะในรายที่ร้ายแรงที่สุดก็คือนอนเสียชีวิตไปแล้วค่ะสำหรับบางรายเองนะคะอาจจะไม่มีอาการใดๆปรากฏทำให้ไม่รู้ตัวเป็นโรคนี้นั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะโรคไหลตายพบมากในกลุ่มคนเอเชียค่ะโดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะก็คือประเทศไทยแล้วก็จีนตอนล่างค่ะอัตราการเกิดโรคในไทยก็คือหนึ่งคนใน หนึ่งพัน คนเลยนะคะอัตราในประเทศอื่นๆนะคะอยู่ที่หนึ่งใน สองพัน คนซึ่งปัจจุบันนี้นะคะยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดแต่ว่ามีการตั้งข้อสมมติฐานของเรื่องพันธุกรรมค่ะซึ่งกำลังศึกษาต่อไปนะคะว่าพันธุกรรมตัวใดที่ทำให้คนไทยนั้นเสี่ยงเป็นโรคนี้มากกว่าชาติอื่นค่ะ อย่างก็ตามแล้วนะคะในประเทศไทยโรคไหลตายเนี่ยนะคะมีการตรวจพบสถิตินะคะพบมากในภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานค่ะแต่พบได้น้อยในภาคใต้นะคะก็คาดว่าในภาคอีสานนั้นจะมีคนที่มีระดับโพแทสเซียมต่ำนะคะซึ่งอาจทำให้เกิดภาวะไหลตายแล้วก็เสียชีวิตได้ง่ายขึ้นหรือไม่ซึ่งก็เป็นเพียงแค่สมมติฐานเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินนะคะเนื่องจากว่าในภาคเหนือแล้วก็อีสานเนี่ยพวกคนอ่ามักจะมีกินอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตเนี่ยสูงกว่าภาคอื่นๆและก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการศึกษาวิจัยต่อไปค่ะปัจจุบันนี้นะคะสรุปได้ว่าโรคไหลตายเนี่ยนะคะเกิดจากสองสาเหตุหลักนะ สาเหตุแรกค่ะหมูปังคะก็คือเรื่องของพันธุกรรมนะคะซึ่งพบการกลายพันธุ์ลักษณะที่พบน้อยหรือไม่พบในประชากรปกติประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในยีนนะคะที่เรียกว่า เอส ซี เอ็น ห้า เอ นะคะซึ่งเป็นยีนที่ควบคุมการไหลเข้าไหลออกของโซเดียมของเซลล์ในกล้ามเนื้อหัวใจทำให้หัวใจนั้นเต้นผิดจังหวะชนิดรุนแรงค่ะนำไปสู่การเสียชีวิตทางนี้นะคะก็มีหลักฐานการกลายพันธุ์อย่างน้อยในยีนสามตัวที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโรคนี้นะคะเรียกว่า สนิป ค่ะเพิ่มโอกาสในการเกิดโรคประมาณ สองถึงสองจุดห้า เท่าถ้ามีหลายตัวโอกาสก็จะมีมากขึ้นค่ะ สาเหตุที่สองนะคะก็คือสาเหตุที่ไม่ใช่ส่วนของพันธุกรรมค่ะบางครั้งนะคะโรคไหลตายเองเนี่ยก็มีปัจจัยนะคะที่กระตุ้นให้เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะซึ่งนำไปสู่การเสียชีวิตนะคะถ้าเป็นโรคไหลตายแล้วมีไข้เนี่ยโอกาสที่จะเกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยก็สูงมากขึ้นค่ะทั้งนี้นะคะก็ยังคาดว่าอาจจะมาจากปัจจัยอื่นเช่นเพศชายนะคะที่มีโอกาสเป็นโรคนี้มากกว่าเพศหญิงนะคะหรือว่าการบริโภคอาหารจำพวกข้าวแป้งน้ำตาลแล้วก็แอลกอฮอล์ที่มากเกินไปค่ะ สำหรับการค้นหาความเสี่ยงในการเป็นโรคนี้นั้นเป็นเรื่องยากนะคะเพราะว่าต้องตรวจคลื่นหัวใจเป็นรายบุคคลค่ะโดยทางด้านของศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชัยเนี่ยก็เลยมีการแนะนำนะคะให้เฉพาะผู้ที่มีสัญญาณเสี่ยงมาพบแพทย์เพื่อตรวจคลื่นหัวใจโดยสามารถประเมินความเสี่ยงเบื้องต้นได้อย่างไรนะคะข้อแรกค่ะก็คือมีประวัติคนในครอบครัวเนี่ยเป็นโรคไหลตายค่ะถ้ามีคนในครอบครัวแล้วก็เครือญาติเป็นโรคไหลตายหรือเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุในช่วงอายุอย่างน้อยนะคะเช่น สี่สิบถึงห้าสิบ ปีลงมาเนี่ยคนในครอบครัวก็จะมีความเสี่ยงด้วยค่ะ สองนะคะก็คือเคยมีอาการเป็นลมไม่ทราบสาเหตุโดยเฉพาะในคนอายุน้อยนะคะการเป็นลมที่เชื่อมโยงกับโรคไหลตายนี้มักมีอาการที่ไม่เหมือนกับเป็นลมธรรมดาค่ะเช่นก่อนจะเป็นลมนะคะคุณจะมีอาการหัวใจเต้นไม่ปกติหรือว่ามีอาการใจสั่นนะคะเป็นลมไปเวลานานตื่นมาแล้วเบลอนะคะหรือว่าร่วมกับมีอาการชักเกร็งกระตุกหรือเป็นลมในขณะที่ไม่ควรจะเป็นนะคะเช่นออกกำลังกายแล้วเป็นลมค่ะสามค่ะก็คือมีความผิดปกติขณะนอนหลับเช่นมีอาการกระสับกระส่ายนะคะหรือว่ามีภาวะการหายใจติดขัดหรือมีอาการเกร็งร่วมด้วยตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็จะมีอาการมึนงงนะคะเบลอๆเหมือนกับสมองขาดเลือดนั่นเองนะคะปัจจุบันนี้ค่ะต้องบอกว่าไม่มียารักษาโรคนี้นะคะแต่ถ้าคุณพบว่าตัวเองมีความเสี่ยงเนี่ยแพทย์ก็จะให้การรักษาแบบประคับประคองอาการค่ะ ประคับประคองอาการนะวิธีการในการรักษาเป็นอย่างไรข้อแรกก็คือเรื่องของการฝังเครื่องกระตุกหัวใจอัตโนมัตินะคะสำหรับผู้ที่มีอาการโรคไหลตายแล้วค่ะเช่นผู้ที่เคยมีภาวะหัวใจหยุดเต้นแล้วก็ต้องปั๊มหัวใจขึ้นนะคะแพทย์ก็จะแนะนำให้ใส่เครื่องกระตุกหัวใจอัตโนมัติ สองค่ะก็คือการจี้หัวใจค่ะซึ่งเป็นการรักษาที่ได้ผลดีนะคะปัจจุบันนะคะทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเองเนี่ยก็มีเรื่องของการใช้จี้หัวใจนะด้วยคลื่นวิทยุความถี่สูงนะคะกับคนไข้ที่มีภาวะหัวใจห้องล่างเต้นพลิ้วจากโรคนี้ค่ะ อย่างก็ตามแล้วนะคะผู้ฟังคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคไหลตายนะคะเราก็ต้องตรวจสอบอาการเสมอนะคะถ้าหากรู้สึกตัวเองเนี่ยเข้าข่ายเป็นโรคนะให้เข้ารับการตรวจทันทีค่ะเมื่อตรวจพบว่าเป็นโรคนะคะแพทย์ก็จะแนะนำให้คุณทราบถึงปัจจัยที่จะมีการกระตุ้นให้หัวใจนั้นเต้นผิดจังหวะแล้วอาจทำให้เสียชีวิตนะคะซึ่งก็มีข้อที่อยากให้หลีกเลี่ยงในการปฏิบัติเช่นการหลีกเลี่ยงกลุ่มยานะคะที่มีกลไกในการออกฤทธิ์ลดการทำงานของโซเดียมแชนแนลค่ะหลีกเลี่ยงการทำให้เกิดไข้สูงนะคะถ้าไม่สบายเป็นหวัดมีไข้ต้องกินยาลดไข้นะคะพยายามอย่าให้ไข้สูงแล้วก็หมั่นเช็ดตัวเสมอค่ะหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์และเครื่องดื่มมึนเมาหรือว่าสารเสพติดทุกชนิดหลีกเลี่ยงอาหารมื้อหนักนะคะที่มีคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ให้พลังงานสูงค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการในการป้องกันอันดับหนึ่งนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตอนนอนเรามีปัญหานะหรือว่า เรานอนกับที่บ้านนะกับ แฟนกับเพื่อนนะคะคุณพ่อคุณแม่อาจจะมีการลองสังเกตอาการดูบ้างนะถ้าเกิดว่าตอนนอนเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะแล้วก็อาการเหล่านี้ผู้ฟังคะมองข้ามไม่ได้เลยนะคะณปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีเปอร์เซ็นต์ในการตรวจพบโรคไหลตายหรือว่าภาวะหยุดหายใจนะขณะนอนหลับนะคะเยอะมากเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะแนะนำผู้ฟังนะคะถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามีความเสี่ยงหรือว่าเอ๊ะเรารู้สึกเรานอน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่การนอนรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองหายใจไม่ทันในช่วงนอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแนะนำให้พบแพทย์เนี่ยน่าจะดีที่สุดเลยค่ะ ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime ค่ะกลับเข้ามาสู่ HealthyTime ในช่วงนี้นะคะซึ่งวันนี้ค่ะเรามีเรื่องราวของความแตกต่างนะคะระหว่างยาสามชนิดนะต้องบอกว่าเราเนี่ยใช้ยาแก้ปวดกันมาเยอะมากแล้วเราก็จะได้ยินสามชนิดนี้มาบ่อยแต่ว่าบางทีบางท่านก็บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต่างกันยังไงนะคะบางทีก็กินไปโดยที่ไม่ได้ทราบนะคะนั่นคือพาราเซตามอลนะคะแอสไพรินและไอบูโพรเฟนนั่นเองค่ะ อาการเริ่มต้นของโรคต่างๆที่เรามักจะพบกันนะคะเช่นปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้สุดท้ายก็ลงเอยด้วยการรักษาตามอาการนั่นคือการใช้ยาแก้ไข้นะคะแก้ปวดตระกูลยาแก้ปวดนั้นมีมากมายหลายขนาดค่ะแต่ชนิดที่เป็นที่นิยมในหมู่คนไทยนั้นนะคะก็คือพาราเซตามอลแอสไพรินและไอบูโพรเฟนนะคะซึ่งมีการซื้อขายกันบ่อยๆตามร้านสะดวกซื้อร้านขายยาต่างๆซึ่งคุณไม่จำเป็นต้องมีใบสั่งยาจากแพทย์ก็ซื้อได้และราคาก็ไม่แพงค่ะแต่ปัจจุบันนี้นะคะยาแก้ปวดแต่ละชนิดนั้นก็จะมีสรรพคุณนะคะในการแก้ปวดศีรษะแล้วก็เป็นไข้แล้วก็มีความแตกต่างของสรรพคุณยาแต่ละตัวที่ซ่อนอยู่ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมีข้อแตกต่างที่นำมาฝากกันขอบคุณข้อมูลนี้ด้วยนะคะจากทางสนุกเฮลค่ะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือเรื่องของพาราเซตามอลนะคะพาราเซตามอลนะคะผู้ฟังคะอีกชื่อหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าอะเซตามีโนเฟนนะคะเป็นยาสามัญประจำบ้านที่เราสามารถทานเพื่อรักษาอาการปวดลดไข้ได้ปลอดภัยมากที่สุดตัวหนึ่งแต่ว่าในการกินยานี้นะคะบางท่านบอกว่าต้องกินหนึ่งเม็ดหรอครึ่งเม็ดหรอหรือว่าหนึ่งเม็ดครึ่งดีนะคะ เขาก็มีข้อแนะนำนะคะก็คือผู้ที่มีน้ำหนักนะคะ สามสิบสี่ถึงห้าสิบ กิโลกรัมนะคะทานยาพาราเซตามอลเพียงหนึ่งเม็ดนะคะไม่เกิน ห้าถึงหก ครั้งต่อวันนะคะน้ำหนัก ห้าสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมทานยาพาราเซตามอลหนึ่งเม็ดครึ่งนะคะไม่เกิน สี่ถึงห้า ครั้งต่อวันและผู้ที่น้ำหนักเจ็ดสิบหกกิโลกรัมขึ้นไปนะคะทานยาพาราเซตามอลสองเม็ดไม่เกิน สามถึงสี่ ครั้งต่อวันค่ะโดยทุกคนนะคะสามารถทานยาพาราเซตามอลได้ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะแต่ไม่ควรทานติดต่อกันเกินห้าวันหากทานยาพาราเซตามอลแล้วอาการไม่ดีขึ้นต้องพบแพทย์นะคะ ทั้งนี้ค่ะผู้ฟังคะข้อดีของยาพาราเซตามอลนั้นนะคะก็คือมีผลข้างเคียงน้อยนะคะรบกวนการทำงานของยาหรืออาหารเสริมอื่นๆที่ทานน้อยหรือแทบไม่มีผลเลยค่ะสามารถใช้ได้นะคะครอบคลุมในหลายๆโรคไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารนะคะจึงสามารถทานเมื่อไหร่ก็ได้ที่มีอาการปวดก่อนหรือว่าหลังทานอาหารก็ได้และสามารถทานซ้ำได้ทุกๆ สี่ถึงหก ชั่วโมงเมื่อยังมีอาการอยู่นะคะส่วนข้อเสียของพาราเซตามอลค่ะหากทานเป็นจำนวนมากเกินไปหรือว่าติดต่อกันนานเกินไปนะคะอาจจะมีผลกับการทำงานของไตและก็ตับผู้ป่วยโรคไตและตับรวมไปถึงผู้ที่มีความเสี่ยงต่อตับค่ะเช่นคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำค่ะไม่สามารถลดอาการปวดอักเสบของกล้ามเนื้อเนื้อเยื่อข้อข้อต่อต่างๆได้นะคะและผู้ที่แพ้ยาพาราเซตามอลก็ไม่ควรใช้ยาตัวนี้ค่ะ จากยาพาราเซตามอลนะคะเราไปที่แอสไพรินกันบ้างนะคะเชื่อว่าหลายๆท่านเองเนี่ยก็น่าจะเคยทานแน่นอนนะคะซึ่งแอสไพรินนั้นนะคะได้รับความนิยมเนี่ยรองลงมาจากยาพาราเซตามอลค่ะจะเห็นได้จากว่าแอสไพรินเนี่ยนะคะถูกเลือกให้เป็นยาแก้ปวดลดไข้ที่เห็นผลเช่นเดียวกันนะคะบางคนเนี่ยถูกแอสอาจบอกว่าถูกใจแอสไพรินนะมากกว่าพาราเซตามอลก็เลยนิยมทานแอสไพรินมากกว่านะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังเป็นอีกหนึ่งยานะคะที่ได้รับความนิยมมากที่สุดทั่วโลกด้วยเพราะว่าคุณสมบัติของแอสไพรินนั้นสามารถป้องกันภาวะแทรกซ้อนของหลายๆโรคได้ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะแอสไพรินเป็นหนึ่งในยาตระกูลของ เอ็นเซด นะหรือว่ายาแก้อักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีข้อระวังในการใช้ที่ควรทราบด้วยค่ะบางครั้งในการศึกษาเนี่ยพบว่าควรเริ่มด้วยยาขนาด หกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมซึ่งใช้ในการบรรเทาอาการปวดปานกลางถึงรุนแรง สองถึงสาม นะคะและขนาด ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัมเพื่อลดไข้ค่ะ รับประทานทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะแล้วก็ไม่ควรทานติดต่อกันเกิน ห้า วันหากทานแอสไพรินแล้วอาการไม่ดีขึ้นต้องพบแพทย์ค่ะซึ่งข้อดีของแอสไพรินนั้นนะคะจากด้านของอาจารย์เภสัชกรหญิงวิภารักษ์บุญมากภาควิชาเภสัชกรรมคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลได้พูดถึงแอสไพรินนะคะว่าเป็นยาที่มีประสิทธิภาพที่ดีมีฤทธิ์ในการรักษาอาการอักเสบเช่นอาการปวดบวมแดงร้อนต่างๆแล้วก็มีฤทธิ์ลดไข้มีฤทธิ์ในการต้านการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือดนะคะหรือว่าเรียกง่ายๆว่ามีฤทธิ์ในการต้านเกล็ดเลือดก็ทำให้ยาตัวนี้เนี่ยถูกใช้ในการป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการอุดตันของหลอดเลือดค่ะเช่นเส้นเลือดหัวใจอุดตันเส้นเลือดสมองอุดตันและเส้นเลือดที่ขาอุดตันค่ะ ผลที่ได้จากการใช้ยาแอสไพรินนี้นะคะนอกจากจะช่วยในการบรรเทาอาการอักเสบแล้วค่ะก็ยังทำให้เกล็ดเลือดเนี่ยเกาะกลุ่มกันได้ยากมากขึ้นด้วยซึ่งขนาดยาที่สูงของแอสไพรินนะคะก็คือสามร้อยยี่สิบห้าถึงหกร้อยห้าสิบมิลลิกรัมต่อครั้งนะคะจะได้ผลดีในการบรรเทาอาการปวดแล้วก็อักเสบ สองถึงสาม เลยค่ะส่วนขนาดยาที่ต่ำของแอสไพรินนะคะก็คือ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อวันมีผลในการรักษาที่ดีนะคะในแง่ของฤทธิ์ต้านเกล็ดเลือดค่ะ ฟังแบบนี้แล้วเหมือนจะดีใช่ไหมคะแต่ว่าแอสไพรินนั้นมีข้อเสียหลากหลายลักษณะเลยทีเดียวนะคะข้อเสียของแอสไพรินนะคะก็คือเมื่อแอสไพรินมีฤทธิ์ในการสลายลิ่มเลือดค่ะทำให้เกล็ดเลือดเนี่ยเกาะกลุ่มกันได้ยากมากขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะอาจจะมีผลข้างเคียงที่เกี่ยวกับเลือดเช่นการเกิดเลือดออกในทางเดินอาหารโดยการใช้ยาลดการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารร่วมด้วยนะคะโดยการใช้ยาเหล่านี้ค่ะแพทย์ก็จะเป็นผู้พิจารณาสั่งจ่ายยาลดการหลั่งกรดในผู้ป่วยที่มีข้อบ่งใช้ค่ะ โอกาสการเกิดเลือดออกก็จะมีมากขึ้นนะคะในผู้ที่ใช้ยาอื่นๆที่เสริมฤทธิ์ต้านเกล็ดเลือดหรือต้านการแข็งตัวของเลือดหรือใช้ยาในกลุ่มสเตียรอยด์ร่วมนะคะดังนั้นค่ะผู้ที่ใช้ยาแอสไพรินนั้นต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะในการใช้ยาชนิดอื่นร่วมด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะการใช้ยาบรรเทาอาการปวดหรือว่าอักเสบในกลุ่มของ เอ็นเซด ค่ะเนื่องจากว่าจะเสริมฤทธิ์ต้านเกล็ดเลือดแล้วก็เพิ่มความระคายเคืองกระเพาะอาหารเพิ่มได้ค่ะ ลักษณะของเม็ดยาแอสไพรินนั้นนะคะก็จะมีขนาดใหญ่แล้วก็เป็นเม็ดยาที่ถูกเคลือบเพื่อควบคุมไม่ให้มีการเพื่อควบคุมให้มีการปลดปล่อยยาที่ลำไส้เล็กค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยควรรับประทานยาทั้งเม็ดหลังอาหารทันทีเพื่อลดการระคายเคืองกระเพาะอาหารนะคะโดยใช้ตามอาการที่เป็นแล้วก็หยุดใช้ยาเมื่ออาการหมดไปค่ะ หลีกเลี่ยงการใช้ยาแอสไพรินนะคะในเด็กอายุน้อยกว่า สิบหกถึงสิบเก้า ปีนะคะโดยเฉพาะเด็กหรือว่าวัยรุ่นที่มีการติดเชื้อไวรัสเนื่องจากพบว่าสัมพันธ์กับความผิดปกติที่เป็นกลุ่มอาการพบได้ไม่บ่อยแต่มีความรุนแรงสูงค่ะจนอาจทำให้ผู้ป่วยถึงแก่ชีวิตและเราจะได้ยินกันบ่อยนะคะก็คือผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกนะหรือว่ามีความสงสัยว่าจะเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่านะคะไม่ควรทานยาแอสไพรินแล้วก็ยาแก้ปวดในกลุ่ม เอ็นเซด ค่ะเพราะว่าฤทธิ์ในการต้านเกล็ดเลือดของแอสไพรินนี่แหละค่ะจะทำให้ผู้ป่วยนั้นมีอาการเลือดออกผิดปกติได้ง่ายขึ้นและทำให้อาการไข้เลือดออกแย่ลงค่ะผู้ป่วยที่มีแผลในกระเพาะอาหารนะคะมีภาวะเลือดออกผิดปกติเช่นโรคฮีโมฟิเลีย เป็นโรคหอบหืดหรือภูมิแพ้ที่เป็นเฉพาะฤดูนะคะโรคตับโรคไตโรคเกาต์โรคหัวใจความดันในเลือดสูงหรือภาวะหัวใจวายผู้ที่ตั้งครรภ์โดยเฉพาะในช่วงสามเดือนสุดท้ายก่อนการคลอดผู้หญิงที่อยู่ในช่วงให้นมบุตรและผู้ที่มีภาวะเกล็ดเลือดต่ำนะคะควรหลีกเลี่ยงการทานแอสไพรินเพราะหากมีความจำเป็นจริงๆเนี่ยก็ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนค่ะและแน่นอนสุดท้ายนะคะก็คือผู้ที่มีประวัติแพ้ยาแอสไพรินหรือแพ้ยาตระกูล เอ็นเซด ไม่ควรรับประทานยาแอสไพรินค่ะ ข้อดีของแอสไพรินเนี่ยมันก็มีแต่ว่าข้อเสียก็จะเห็นเลยว่ามีเยอะมากเลยนะคะสิ่งสำคัญที่เราอยากจะให้ผู้ฟังนะคะได้ ท่องเอาไว้ก็คือแอสไพรินเนี่ยเป็นยาในกลุ่มที่ต้านนะต้านเกล็ดเลือดก็พูดง่ายๆว่าถ้าทานเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้เลือดเนี่ยหยุดไหลยากอ่านะคะก็คือมันทำให้อ่าเวลาที่เป็นโรคอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเลือดเนี่ยก็จะไม่แนะนำให้ทานยาแอสไพรินนะคะ ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime ในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ช่วงนี้นะคะเรายังคงอยู่กับนะความแตกต่างของยาแต่ละประเภทนะคะซึ่งวันนี้เราจะพูดถึงพาราเซตามอลนะคะแอสไพรินแล้วก็ไอบูโปรเฟนนะคะในช่วงที่แล้วค่ะเราพูดถึงพาราเซตามอลแล้วก็แอสไพรินไปแล้วนะคะและในช่วงนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงไอบูโปรเฟนกันค่ะไอบูโปรเฟนนะคะเป็นยาแก้ปวดตัวสุดท้ายที่คนไทยนิยมทานนะคะบางคนเข้าใจว่าเป็นพาราเซตามอลสีชมพูนะคะแต่จริงๆแล้วฟังค่ะเป็นยาคนละชนิดกันค่ะหลายคนนะคะอาจเคยประสบปัญหาว่าทานยาพาราเซตามอลแล้วยังไม่หายปวดก็เลยมองหายาที่มีการออกฤทธิ์แรงกว่าและคำตอบก็ลงที่ไอบูโปรเฟนนะคะซึ่งสามารถลดอาการปวดศีรษะลดไข้ได้เร็วกว่าดังนั้นใครที่ได้ลองทานไอบูโปรเฟนแล้วเนี่ยก็ยังนิยมทานไปเรื่อยๆนะคะเพราะคิดว่าเป็นยาที่มีประสิทธิภาพมากกว่าพาราเซตามอลค่ะ ไอบูโปรเฟนนี้นะคะเป็นยาอีกหนึ่งตัวที่อยู่ในกลุ่มของ เอ็นเซด นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีข้อควรระวังในการใช้ยาที่ใกล้เคียงกับแอสไพรินเลยค่ะเราควรจะทานไอบูโปรเฟนนะคะสี่ร้อยมิลลิกรัมต่อครั้งไม่ควรเกิน สองพันสี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวันหรือไม่เกินหกเม็ดต่อวันค่ะข้อดีของไอบูโปรเฟนก็คือมันสามารถช่วยในการรักษาอาการปวดลดไข้และแก้อาการอักเสบสาเหตุต่างๆได้นะคะเช่นอาการปวดหัวปวดฟันปวดหลังข้อต่ออักเสบปวดประจำเดือนและอาการปวดเจ็บเล็กน้อยค่ะสามารถลดอาการปวดอักเสบของกล้ามเนื้อเนื้อเยื่อข้อต่อต่างๆได้มีผลข้างเคียงน้อยกว่าแอสไพรินเล็กน้อยนะคะแต่มีผลข้างเคียงที่มากกว่าพาราเซตามอลค่ะช่วยระงับความอาอาการปวดรุนแรงนะหรือว่ามีไข้สูงได้ดีกว่าพาราเซตามอลนะคะแต่ข้อเสียของไอบูโปรเฟนนั้นก็มีมากเช่นเดียวกันนะคะเราไม่ควรใช้ยาไอบูโปรเฟนพร่ำเพรื่อนะคะใช้เมื่อมีความจำเป็นจริงๆในผู้ป่วยที่มีไข้สูงจัดหรือมีอาการปวดรุนแรงมากเท่านั้นค่ะไม่ควรทานไอบูโปรเฟนในปริมาณสูงติดต่อกันหลายวันเป็นเวลานานนะคะเพราะอาจทำให้เกิดความเสี่ยงในโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจวายค่ะฤทธิ์ต้านเกล็ดเลือดของไอบูโปรเฟนนั้นอาจทำให้เกิดภาวะเลือดออกในช่องท้องและลำไส้ได้โดยระวังอย่างมากเลยในผู้สูงอายุค่ะ ควรทานไอบูโปรเฟนนะคะเฉพาะหลังทานอาหารเท่านั้นอย่าทานตอนท้องว่างนะคะเพราะว่ามันจะมีผลเสียกับลำไส้และกระเพาะอาหารของคุณค่ะสตรีมีครรภ์นะคะควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ยาหรือหลีกเลี่ยงการใช้ยาไอบูโปรเฟนนะคะโดยเฉพาะขณะมีอายุครรภ์เข้าสู่ไตรมาสที่สามนั่นคือ เจ็ดถึงเก้า เดือนค่ะห้ามใช้ยาไอบูโปรเฟนกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสองปีโดยไม่ได้รับคำแนะนำจากแพทย์ค่ะผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคลิ่มเลือดโรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานคอเลสเตอรอลสูงโรคตับโรคไตหรือว่าโรคหอบหืดต้องปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ยาไอบูโปรเฟนนะคะและผู้ที่มีประวัติแพ้ยาไอบูโปรเฟนหรือยาตระกูล เอ็นเซด ไม่ควรใช้ยาตัวนี้ค่ะ แม้ว่าแอสไพรินและก็ไอบูโพรเฟนนั้นนะคะจะมีข้อควรระวังนะผู้ฟังคะที่มากกว่าพาราเซตามอลแต่ก็มีคุณสมบัติที่ดีในการเป็นยาแก้ปวดลดไข้นะคะแล้วก็ในบางกรณีเนี่ยอาจจะบรรเทาอาการได้ดีกว่าพาราเซตามอลได้เช่นกันแต่การใช้ยาแก้ปวดทั่วไปแล้วเนี่ยเราแนะนำว่าใช้พาราเซตามอลนั้นปลอดภัยที่สุดนะคะเพราะว่าผลข้างเคียงก็น้อยกว่าด้วยคือเมืองไทยเนี่ยก็จะมีไข้เลือดออกที่ฝั่งตะวันตกเนี่ยไม่ค่อยได้เป็นกันถ้าหากว่าเราทานนะคะยาประเภทของแอสไพรินนะซึ่งจริงๆแล้วเราอาจจะเป็นไข้เลือดออกแต่ว่ามีอาการคล้ายไข้ปกติในช่วงแรกทำให้เราเข้าใจผิดเนี่ยก็จึงทำให้เรานั้นมีอาการแย่กว่าเดิมนะคะเพราะอย่างที่บอกไปก็คือเจ้ายาแอสไพรินเนี่ยนะคะสามารถที่จะทำให้ต้านเกล็ดเลือดก็คือทำให้เลือดเนี่ยหยุดไหลช้าลงนะคะในขณะที่ฝั่งตะวันตกเนี่ยเขานิยมแอสไพรินนะเพราะว่ามีคุณสมบัติหลากหลายในการบรรเทาอาการมากกว่าแต่ต้องบอกเลยนะคะว่าในฝั่งตะวันตกเนี่ยเขาไม่ค่อยได้เจอโรคไข้เลือดออกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการนิยมหรือว่าเรื่องของโรคต่างๆเนี่ยมันก็มีข้อแตกต่างกันเราจะไปกินไปทานเหมือนเขาเนี่ยมันก็จะไม่ได้นะคะซึ่งถ้าหากว่าเราไม่แน่ใจนะคะว่าเราควรยาแก้ทานยาแก้ปวดชนิดใดนะคะตอนที่คุณซื้อให้ปรึกษาเภสัชกรดีกว่าหรือว่าปรึกษาแพทย์ก่อนทานยาทุกครั้งค่ะขอบคุณข้อมูลทั้งหมดด้วยนะคะจากทางสนุกเฮลค่ะและนี่คือเรื่องราวของเราในวันนี้นะคะกับรายการ HealthyTime ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime นะคะซึ่งเรารวบรวมเรื่องราวในการดูแลสุขภาพแบบง่ายๆและก็เกร็ดความรู้ในเรื่องของสุขภาพนำมาฝากคุณผู้ฟังกันในช่วงสามสิบนาทีของวันนี้พบกันใหม่นะคะพฤหัสบดีหน้าส่วนในวันนี้นะคะอย่าลืมค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้ก็อากาศร้อนหรือบางทีก็มีฝนบ้างก็ทำให้บางคนนะคะอาจจะมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นได้แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของโรคไข้เลือดออกนะคะยังคงระบาดอย่างหนักนะคะระมัดระวังกันด้วยนะคะเจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิต